สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านนาฬิกาโรเล็กนะคะ จะมีจิวเวลรี่สวยๆ นาฬิกาสวยๆ มาเสนอค่ะ เริ่มที่สร้อยข้อมือก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสร้อยข้อมือแพลตินัมฝังเพชรค่ะ เพชรน้ำขาว 97 นะคะ ฝังรอบข้อมือเลยค่ะ เส้นนี้สาวอวบก็ใส่ได้นะคะ เพชรรวมอยู่ที่ 3.29 กะรัตค่ะ แล้วก็แพลตินัมหนักอยู่ที่ 5.6 กรัมนะคะ ถ้าสนใจสอบถามราคาได้ค่ะ เส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นกำไลทองคำขาวค่ะ ฝังเพชรรอบข้อ แล้วก็ตัวเรือนฉลุลายสวยเลยนะคะ ตัวนี้เพชรน้ำ 97 ค่ะ ฉลุลายรอบวงเลยค่ะ ตัวล็อกก็แข็งแรงนะคะ เป็น double lock ตัวนี้เพชรรวมของเขาอยู่ที่ 1.37 กะรัตค่ะ แล้วก็ทองอยู่ 29.7 กรัมค่ะ ราคา 69,000 ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นงานเข็มกลัดทองค่ะ แล้วก็ฝังพลอย พลอยก็จะมีเขียวส่องนะคะ แล้วก็ blue topaz amethyst citrine ค่ะ เพชรของเขาก็จะอยู่ที่ 2.34 กะรัตค่ะ ทองก็จะหนักอยู่ที่ 23.7 กรัมค่ะ ถ้าสนใจสอบถามราคาได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจี้เพชรค่ะ จี้เพชรนี้เล่นไฟสวยมากค่ะ 4 เม็ดกลางนี้จะเป็นเม็ดใหญ่นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมด 1.96 กะรัตค่ะ แล้วก็ทอง 6.5 กรัมค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 65,000 ค่ะ อันนี้แหวนเพชรค่ะ เป็นเพชรแฟนซีประกบทรงหยดน้ำนะคะ น้ำขาวค่ะ สะอาด เล่นไฟสวยค่ะ แล้วก็เพชรรวมอยู่ที่ 1.5 กะรัตค่ะ ทองคำขาว 4.7 กรัม ราคา 88,000 ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นาฬิกา Omega อันนี้จะเป็นงานทองทั้งเรือนนะคะ ฝังเพชรน้ำ 97 เพชรที่ฝังเป็นเบลเยียมคัตค่ะ เพชรสวย แล้วก็สายเป็นงานทองทำขึ้นใหม่นะคะ ทองสายจะเป็นทอง 90 ค่ะ แล้วก็เรือนนี้มีใบรับประกันจาก Omega มาค่ะ เรือนนี้อยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ